เนี่ยครับมูซันคิงผม กำลังขึ้น มูซันคิงป่ามะพร้าวผม มะพร้าวทั้งนั้นนะครับเนี่ย มะพร้าวเยอะมากมันก็มูซันคิง เดี๋ยวรอมันโตกันสักหน่อยก่อนนี่มูซันคิง มูซันคิง มูซันคิง มูซันคิงทั้งนั้นนะครับเป็น นี่ก็มูซันคิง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  สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบต้น เอาให้ดีๆเอาให้หวัดไม่ไหว นี่ก็มูซันคิง นั่นก็รถครับรถดีแอล จอดอยู่ มูซันคิง สูงจะเท่าผมละ มูซันคิง เงาะก็มีนะครับเงาะ นี่ไม่น่ามาปลูกตรงนี้ ต้นกล้วยบัง บอกหลายครั้ง เงาะก็มี มูซันคิง เงาะ เงาะ เงาะเงาะ มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว บ้านผมอยู่ตรงนี้ เดินมาหน่อยนึงก็นี่นี่เดินมานี่ก็เป็นคลอง คลองอยู่ตรงนี้ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมาฉีด โอ้ยหมดแดงไฟ คลอง จากบ้านเนี่ยบ้านอยู่นี่ เดินมาหน่อยเดียวนะครับเป็นคลอง นี่มันนี่มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม ตอนนั้นรถเทรลเลอร์จอดอยู่นั่น น้ำคลอง น้ำคลอง เฮ้ยน้ำคลองมานี่ว่า
นั่นไงมาแล้วไฟมาแล้ว
เฮ้ยน้ำคลองมานี่ว่ะ น้ำคลองมาดำปีเลย โอ้โหน้ำคลองมาดำปีเลยฝนตกสองวันนะครับ
ไม่ทันแล้ว บอกแล้วว่าพ่อเป้มา พ่อน้ำ